พ่อใหญ่
ยังยาย
ข่อยมาเว้าเรื่องเงินที่ข่อยยืมเจ้าไปน่ะ ว่าสิมาคืนมื้อนี้นะแล้วข่อยหาบ่ทันพ่อใหญ่
อืม
ข่อยสิมาขอค่าดอก ได้บ่
โอ้ยยาย เจ้าดำก็ดำขี้ไล่ก็ขี้ไล่มันค่อยเป็นแบบนี้หั่นค่อยก็เลือกอยู่เด้อเงินน่ะไม่มีใครมาคืนดอก
พ่อเว้น
เรื่อง
เจ้าเห็นส่งในข่อยบ่
เอ้าส่งให้เจ้าของสิมาถามอื่นจังไดบัดนี้
เอ้าก็เจ้าแม่เป็นคนแก่แหม
แล้ว
แม่
หืม
เวลาถ่ายรูปอย่าใส่แต่แอปหลายเขาแฮงว่าอยู่
มาจังได
ว่าอั่นในรูปในคลิปนี่งามกว่าโตจริง จะแม่นบ่ตรงปก
ผู้ใดว่ากูบ่ตรงปก ปกขนาดมันบ่ตรงกู
พ่อใหญ่ข่อยขอมาหุงเจ้าได้บ่ข่อยอยากกินตำมะฮุง
ก็ได้เด้ล่ะยาย แต่ว่าน้อยละเทื่อ
ฮะหน่วยละเทือเลยติพ่อใหญ่
แม่นคันเจ้าตกลงค่อยก็โอเค
หน่วยละเทือก็หาหน่วยก็หาเทือเออก็ท่านข่อยเอาหาหน่วยเด้อพ่อใหญ่
ห้อยห้อยห้อยเอาหลายบ่ได้เด้ยายค่อยบ่ไหว ยายมานั่งหยังอยู่นี่
รีผัว
เป็นหยัง
โอ้ยไอ้ผัวเฒ่า มันเอาแล้วก็ว่าบ่ได้เอาบัดคืนเมื่อคืนนี่กะอย่าบอกมันเด้อว่าข่อยอยู่นี่ค่ะ
ยาย ผัวไปมีเมียน้อยต้องทำยังไงดี
ยังจะมาถามอีกเหรอว่าต้องทำยังไง ไป ไปมีผัวใหม่ได้แล้ว มึงนั่น
กูท้องแล้วดิเนี่ย
โอ้ข่อยบ่มีปัญญาเลี้ยงดอกข่อยเฒ่าปานนี้แล้วข่อยสิมาเลี้ยงลูกให้เจ้าได้จังได
โอ้ยข่อยบ่ให้เจ้าเลี้ยงดอก
เจ้าก็เลี้ยงลูกให้บ่ได้เลี้ยง
ฮะข้างบ้านเขาเลี้ยงเองลูกเขา
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
เนี่ย
แมงโทรมาให้โทรกลับหน่อย
โทรกลับไปใส่
หูน้ำแมงบ่
ฮัลโหล
ชอบมาสักพักแล้วอะจีบได้ไหมครับ
ได้ แต่ว่าตัวจริงไม่ได้เหมือนในรูปนะ
ไม่เป็นไรครับ รับได้ เพราะในรูปก็ไม่ได้สวย
มึง ฮะ จริงไหมที่เขาบอกว่าผู้หญิงจิ๋มใหญ่จะเสียงเล็ก มึงไปข้อมูลที่ไหนมา พูดไปทั่ว
ผัวเจ้าไปใส่ล่ะ
โอ้ยตั้งแต่ข่อยท้องมันก็หนีเลย
เอา ผัวเจ้าเป็นบ้าติเนี่ยท้องได้เขาบ่รับผิดชอบเห็นไหม
โอ้ยมันบ่ได้เป็นบ้าดอกพ่อใหญ่
เอามันเป็นหยังล่ะ
มันเป็นหมัน
มันเป็นหมัน
โอ้
บักไดเศร้านมกูบักไดจำนมกูบักไดกำนมกู
มันรั่วแท้
สู้เป็นลูกพ่อไส้บ่
แม่นครับ
บักไดกำนม
ผมครับ
มาเอาไปสองพันละ